มารับจ้างเลี้ยงวัว เถ้าแก่ไม่จ่ายสักบาท คุณตาเดินจูงจักรยานเก่าๆกลับบ้าน คุณตาวัย60มารับจ้างเลี้ยงวัว เถ้าแก่เบี้ยวค่าแรง เดินก้มหน้าจูงจักรยานเก่าๆพร้อมถุงปุ๋ยใส่สัมภาระกลับบ้าน วันนี้มีเรื่องราวที่น่าเศร้าใจหลายครั้ง ที่ชีวิตต้องดิ้นรนทำทุกอย่างให้ได้มีกิน แต่หากว่าสิ่งที่พยายามทำไปนั้นไม่คุ้มค่า สิ่งแรกที่จะนึกถึงคือบ้าน จุดหมายปลายทางที่พักใจให้เราได้กลับไปฟื้นตัวใหม่ เหมือนอย่างคุณตาวัยชรารายนี้ ที่ตัดสินใจกลับบ้านเกิด หลังถูกนายจ้างเบี้ยวค่าจ้าง แถวๆที่ถนนสาย 304 กบินทร์บุรี นครราชสีมา ตำบลเมืองเก่า จังหวัดปราจีนบุรีมีรายงานว่า ชายชรารายหนึ่งกำลังจูงรถจักรยานเก่าๆ หอบหิ้วถุงปุ๋ยใส่เสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ เดินข้างถนนด้วยท่าทางอ่อนล้าและเหน็ดเหนื่อย ตั้งใจจะปั่นจักรยานกลับบ้านที่จังหวัดขอนแก่น ด้านแม่ค้าขายข้าวโพดอบโอ่งริมทางถนนดังกล่าว ชื่อนางเจนจิราได้เปิดเผยเรื่องราวว่า ขณะที่ตนและสามีกำลังอบข้าวโพดเห็นคุณตาท่าทางอิดโรย เดินเข้ามาพร้อมจูงรถจักรยานเต็มไปด้วยถุงปุ๋ยใส่สัมภาระถามว่ามีข้าวกินไหม ขอตากินข้าวหน่อย ตาไม่มีเงินติดตัว ถูกนายจ้างบอกให้มาเลี้ยงวัวที่นี่แต่ไม่จ่ายค่าจ้าง เมื่อตนฟังแล้วรู้สึกเห็นใจ แต่ที่ร้านไม่ได้ซื้อกับข้าวมาไว้ จึงยื่นข้าวโพดสุกให้3ฝักไว้ให้คุณตาได้พอประทังความหิวไปบ้าง พร้อมบอกว่าหนูให้ฟรีไม่เอาตังค์ คุณตาเอาไปกินระหว่างทางเถอะ ทำให้คุณตากล่าวขอบคุณทั้งน้ำตา นางเจนจีรายังบอกอีกว่าเคยเห็นตามานอนที่ริมศาลาได้2วันแล้ว แต่สักพักก็หายไป ตอนนั้นไม่ได้เข้ามาขออะไร จนวันนี้ถึงได้เดินเข้ามาขอข้าวกิน คิดว่าคุณตาคงหิวข้าวมากแน่ๆ ส่วนคุณตารายดังกล่าวทราบชื่อว่านายวิชัยอายุ 60 ปี กล่าวว่าตนเองไม่มีครอบครัวมีแต่ญาติอยู่ที่ขอนแก่น และมีอาชีพรับจ้างทั่วไป มีเฒ่าแก่มาบอกให้มาทำงานเลี้ยงวัวที่ปราจีนบุรี แต่กลับไม่ให้เงิน และเอาวัวไปไว้ที่อื่น บอกให้ตามไปเอาเงินที่สี่แยกกบินทร์บุรี แต่พอตนเดินทางไปถึงก็ไม่เจอ คุณตาเลยตัดสินใจจะกลับบ้าน แต่จำไม่ได้ว่าญาติอยู่ตำบลอำเภอไหน จำได้แค่เพียงอยู่ที่ขอนแก่น และคิดว่าคงดีกว่าฟื้นอยู่ต่อให้เขาหลอกให้ทำงานฟรีๆ ค่าแรงก็ไม่จ่าย สุดท้ายคุณตาก็ก้มหน้าจูงรถจักรยานมุ่งไปตามถนนเพื่อกลับบ้านต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามแฟนคลับ .com ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ